ใครเป็นสายขี้เกียจออกจากบ้านไปช้อปปิ้งบ้างคะ วันนี้ฟ้ามีเว็บมาแนะนำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ สมัคร Membership ค่ะ เขาก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครได้เลย และการสมัครครั้งแรกนะคะ จะได้รับ 50 WM Point เท่ากับ 1 บาทเลย เมื่อช็อปครบ 1,000 บาทนะคะ จะได้ 30 WM Point และ WM Point เนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนลดในการสั่งซื้อครั้งถัดไปได้ด้วยนะคะ ใช้เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ เราก็ไปกดเลือกสินค้ากันเลยค่ะ นี่เลยฟ้าก็เลือกมาเป็นตัวนี้นะคะ เรามากรอกโค้ดส่วนลดกันค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนลดของเขาเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ฟ้าก็จะกรอกโค้ดส่วนลดนะคะ ในขั้นต่ำที่เลือกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็กดใช้ส่วนลดได้เลย เพียงเท่านี้ยังไม่พอนะคะทุกคน เรายังมี point ที่สมัครไว้ตอนแรกเพื่อใช้เป็นส่วนลดได้อีกค่ะ ก็กรอกตาม point ที่เราได้เลยนะคะ อย่างฟ้ามี 50 WM point ก็กรอกเป็น 50 ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้สินค้าของเราก็จะลดราคาลงไปอีก ต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงินได้เลยค่ะ ก็กรอกข้อมูลตามที่เขาให้กรอกเลยนะคะ แล้วก็กรอกวิธีการชำระเงินค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้สินค้าราคาที่ถูกมากด้วยค่ะทุกคน
Wellnessmarkshop นะคะจำหน่ายสินค้าดูแลผิวหน้าอาหารเสริมเครื่องใช้ในครัวเรือนครบวงจรเลยนะคะ แถมสินค้าของเขาเนี่ยรับประกันสินค้าแท้ 100%นะคะ ยินดีคืนเงิน 10 เท่าเลยนะคะ แล้วก็มีการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สามารถผ่อนชำระได้ปลอดภัยมั่นใจต้องที่ Wellnessmarkshop เท่านั้นนะคะ
เว็บดีๆ มีที่นี่ที่เดียว อย่าลืมมาช็อปที่ Wellnessmarkshop กันนะคะ